สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่1ข้อที่2นี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ ออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ 869นะครับสองขาใหญ่ในรุ่นเทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแรงๆนะครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ870สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแรงๆนะครับ เน้นข้อมือนะครับ ไม่ต้องออกแรงข้อศอกนะครับ ขว้างแรงก็จะเลยอีกรอบครับ เบาแรงข้อศอกนะครับ แต่ข้อมือสปรินเหมือนเดิมนะครับ เป๊ะพอดี ตัวเดิมนะครับ871สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ปั่นข้อมือขว้างแรงก็จะกลับเลยนะครับอีกรอบนึง เบาแรงข้อศอกนะครับ ข้อมือเหมือนเดิมเข้าเดิม ตัวเดิมลายเดิมครับ872สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เน้นสะบัดข้อมือนะครับ ขว้างแรงกลับเลยโอเครอบครับ ข้อมือเหมือนเดิมนะครับ แต่เบาข้อศอกนะจ๊ะ ข้อศอกไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ก็จะตกพอดีตัวเดิมครับ